สวัสดีครับพบกับ PJ Walk Channel เช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาบอกวิธีการดาวน์โหลดเกม Xshot ประเทศออสเตรเลียกันนะครับ ซึ่งน้องๆหลายคนกำลังสงสัยเลยว่า เอ๊ะ มันดาวน์โหลดยังไงนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนนะครับ ก่อนอื่นให้ท่านไปที่ www นะครับ xshot.com นะครับ แล้วก็ .au นะครับ enter นะครับ จากนั้นก็จะเห็นคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ข้างปุ่มสีแดงๆที่เขียนว่า enter site นี่นะครับ ส่วนด้านขวานะครับของปุ่มสีแดงๆนี่ก็คือว่าการสมัครสมาชิกนั่นเองครับ ซึ่งมีคลิปสอนแล้วสามารถดูได้ที่ช่อง PJ หมอ Channel นะครับ โอเคครับ ถ้าจะดาวน์โหลดเกมให้เราไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งอยู่ข้างปุ่มสีแดงนี่นะครับ จากนั้นให้ท่านคลิกที่รูปสีฟ้าๆนะครับที่เขียนว่า Xshot Full Select นะฮะ ก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ก็จะปรากฏหน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับ เซฟไว้ไหนก็ได้นะครับ ผมเซฟไว้ที่ดาวน์โหลดแล้วกัน นะครับ แล้วก็จะมาอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งวิธีการติดตั้งก็ดับเบิลคลิกเข้าไปถ้าเป็น Windows XP นะฮะ ถ้าเป็น Windows 7 แนะนำให้คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Run as Administrator นะครับ แล้วก็กด Yes นะครับ ก็ให้รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ครับก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็ให้ท่านคลิกคำว่า Start นะครับ ก็รอ อินเทอร์เน็ตทำการดาวน์โหลดนะครับ ความเร็วในส่วนนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของท่านนะครับ ว่าเร็วมากหรือว่าเร็วน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ว่าเน็ตบ้านผมวิ่งค่อนข้างเร็วนะครับ มันก็เลยอาจจะไวนิดนึงนะครับ ก็เราจะกว่าจะเต็มนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ตัดไปช่วงที่มันเสร็จแล้วนะครับ ครับก็ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปก็คือ กด Open นะครับ ได้เลยนะครับ ของผมก็ลงเรียบร้อยแล้วก็คงไม่ต้องกดแล้วนะครับสำหรับน้องๆที่กด Open แล้วมันค้าง แล้วก็ มันไม่ยอมขึ้นนะครับ ให้ลองกด Exit หรือว่าออกก่อนนะครับ แล้วก็ลองทำการคลิก นะครับ คลิกอย่างนี้นะครับ คลิกขวาที่รูป Xshot Launcher นะครับ เสร็จแล้วเลือกที่ Run Admin Turtle นะครับ แล้วก็กด Yes นะครับ นั่นก็ลองกด Open ดูใหม่นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบอกนะครับว่าถ้าเป็น Windows 7 นะครับ ก็จะช้ามากนะครับ ช้าในที่นี้คือการติดตั้งเกมหรือหลังจากการกด Open แล้วนะครับ ให้ท่านรอประมาณ 5 นาทีนะครับ ถ้าคอมแรมน้อยหรือว่าโปรแกรมเยอะก็ ให้กะเวลาไว้มากกว่า 5 นาทีนะครับสำหรับคนที่ คอมเร็วก็ เร็วด้วยนะครับ <laughs> ก็ถูกละนะครับ โอเคครับ ก็ ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถสอบถามได้ที่ www.facebook.com/pjmokchannel นะครับ ยินดีให้บริการครับ